มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากกองการต่างประเทศสำนักปลัดกระทรวงอุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรนุช ปวงสุขผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และการศึกษานานาชาติกล่าวต้อนรับผู้แทนกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผู้แทนจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติพระตะบองราชอาณาจักรกัมพูชาผู้แทนจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว สปป.ลาว ผู้แทนจากเวียดนาม และรองศาสตราจารย์ดร.ชวลิต ถิ่นวงศ์พิทักษ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการ และผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการแข่งขัน โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-17 กรกฎาคม 2565 ณ โรงแรมยูเพรส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสำหรับการแข่งขัน International Young Startup Contest 2022 ครั้งนี้ มีทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 12 ทีม ประกอบด้วย ทีมจากประเทศกัมพูชาจำนวน 2 ทีม ทีมจากสปป.ลาวจำนวน 2 ทีม ทีมจากประเทศเวียดนามจำนวน 2 ทีม และทีมที่ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนจากประเทศไทยจำนวน 6 ทีม ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม Gen A Tech จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้รับรางวัลชนะเลิศเงินรางวัล 50,000 บาท ทีม 3S 3S จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 30,000 บาท ทีมมิดิจาก National University of Laos ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 20,000 บาท ทีมมามิโปโกะจากมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับรางวัลชมเชยเงินรางวัล 10,000 บาท และทีมเป๊ปเยสจากกัมพูชาได้รับรางวัลชมเชยเงินรางวัล 10,000 บาท
To be a sweetener.
And once again, on behalf of Ubon Ratchathani University.